สองหนึ่งสอง สาม
วันนี้คนไม่มากเท่าไหร่เป็นวันสุดท้าย วันโอกาสดีๆของเธออย่างนี้ไม่มีแล้วครับ ครูเองก็เป็นเด็กก็ไม่เคยมาเที่ยวนะไกลที่สุดของครูไปที่ สวนสัตว์เชียงใหม่ ไกลที่สุดในชีวิตนอกนั้นไม่มีโอกาสมากรุงเทพเลย พวกเธอนี่มาบ่อยมาก มาบ่อยมากและมีโอกาสอย่างดีๆนี้หาได้ยากวันนี้จะเห็นนะ ศาสตร์ไทยชื่ออะไรครับยกขึ้น
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ
วิทยาศาสตร์ไทยวิทยาศาสตร์ไทย ไม่ถูกมงกุฎเกล้าไม่ถูกเอา ตอกแตกตอกแตกอีกสอง มีนะครับโอ้โหพูดใจ ประจวบคีรีขันธ์วันนั้นไปทำนายทายทักว่าสุริยุปราคาจันทร์อังคารจะเกิดวันเป๊ะเลย ว่าไงนะครับผม ผิด เกือบไป เฉียดนิดหนึ่งใช่ไหมเฉียดนิดหนึ่งพอเฉียดเฉียดยกมือได้
ข้าราชการที่เจ็ดข้าราชการที่
นะ
ก็ยกมือตอบสิ
อะไรอย่างเหรอ
อะไรนะ
ราชการที่เจ็ดอะไรอย่างเหรอ
เอาทายจะบอกตำแหน่งก็ได้เลขที่ราชการ1 2 3 4 5ยกมือสายไฟตอบมายกขึ้น เร็ว นะ
รัชกาลที่สี่
เอาคนที่ตอบก่อนมาลองมาลองมาโรงเรียนแห่งชาติใช่ไหม ที่ไบเทคบางนาถามว่า สโลแกนของการจัดงานวันนี้ว่ายังไงออกมาตอบให้ครูเลย สโลแกนของงาน เอาละความคิดรวบยอดสโลแกนของงานหรือว่าคติหรือว่าใจความกระชับ เขาว่าไงบ้างมันมีเขียนเลยเดินไปก็เห็นเป็นป้ายยาวๆเนี่ยครูยังให้ครูเอ็มถ่ายไปเลย
นั่นแหละที่พูดเมื่อกี้
ใช่ไหมอันนั้นเป็นจุดยอดของ หัวใจต่อมาลูก
จุดประกายความคิด
จุดประกายความคิดเสริมนิดนึงว่าไง
ทางวิชาการ
จุดประกายความคิดอะไรอีกต่อไป พัฒนาชีวิตอะไร ด้วยอะไร
ด้วยวิ
จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์มารับรางวัลได้ตอบไม่เต็มก็ได้ไป
อ้าวปรบมือครับ
อาศัยความพยายามเอาเฉียดเฉียดไป มันอยู่ในงานนี่หมดมันอยู่ในงานนี่หมดใช่ไหม มันอยู่ในงานนี่หมดไม่ใช่ไปไหนหรอก มีผลงานชนิดมีผลงานประเภทหนึ่ง ใช่ไหมที่ท่านชอบมากเหลือเกินเกี่ยวกับพวก พืช ต่างๆสมุนไพรไทยมาแสดง ผลงานของท่านนั้น ท่านเจ้าวาดชื่ออะไร ท่านมีพระนามว่าไงอ้าวตอบ
ที่ได้จากสัตว์ สามารถนำไปใช้ ยารักษาโรค
ประทับใจตรงไหนลูกประทับใจตรงไหน อ๋อประทับใจเพราะหอยนี่เป็นสมุนไพรที่สามารถรักษาโรคได้ใช่ไหมครับผม เสียงปรบมือนะครับผมเอาสั้นๆแต่เขาเขียนยาวนะหนูนะเขาเขียนสองหน้าเลย รับรางวัลลูกเข้ามาไม่ได้กินน้ำ ต้องเอาสีแดงอะไรนี่เขาใช่ไหม ลายใจก็รู้ว่าสีแดงใช่ไหม เรื่องต่อไปเขาเขียนได้ยาวเขียนได้ยาวประทับใจ ทุกคนก็ดีมาก ไม่ใช่ว่าดีนะแต่ว่าเอานี่เขาเป็นยังไงบ้าง
ซากพืชซากสัตว์ที่เคยมีชีวิตอยู่ในชม ขออภัยค่ะ พืชหรือสัตว์ที่ตายลงแล้ว ร่างกายก็จะยอมสลายแต่จะทิ้งร่องรอยเป็นรูปร่างเอาไว้ เราเรียกซากเหล่านี้ว่าฟอสซิลค่ะ
มาดูขอผลงานคือลูก แล้วเสร็จแล้วใช่อาจารย์จะเนตเจตนาไปเย็บ